ละครหน่อย
ค่ะ
เรื่องบ้านทรายทองล่าสุดที่เราเป็นยังไงบ้างคะกับพี่วีรภาพ
ก็ดีค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ได้ร่วมงานกับพี่วีครั้งแรก แล้วก็เอ่อค่อนข้างตื่นเต้นกันทั้งคู่เพราะว่า ก็เอ่ออย่างมินเองมินก็กดดัน เพราะว่าจริง ๆ ก็ถือว่าเป็นพจมาน สองพันสิบห้า อะไรเงี้ย แล้วก็จะเล่นยังไงให้แบบคนชอบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามที่จะไม่ไม่อินกับเวอร์ชั่นเก่าๆ แล้วก็ คือเล่นให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันที่สุด
เหมือนมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้ค่ะบอกว่าบทพจมานนี้ถูกวางตัวเป็นโบธัญสุภางค์คือไม่ใช่มีนมาตอนแรกทราบไหมคะ
เออจริง ๆ เรื่องนี้มีติดต่อมินมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วนะคะ ใช่แล้วก็แล้วก็ยังคงเป็นอย่างนั้นมาตลอด ใช่แต่ว่ามินก็ไม่รู้ว่าระหว่างนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใช่
รู้สึกไงคะงงไหม
ไม่เลย ใช่มินกับน้องโบก็สนิทกัน ใช่ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะ
ไม่มีการ
อะไรนะคะ ไม่เลยโอ้โหใครเล่นก็ได้ค่ะนางเอกช่องเยอะแยะ ทุกคนก็เล่นได้ดีเหมือนกัน
ไม่มีการเสียบแทนกันอะไรอย่างนี้แน่นอน
ไม่มีค่ะ ใช่
มีค่ะเป็นเราตั้งแต่ ว่าเหมือนกับว่ามีละครเรื่องหนึ่งที่เราจะได้เล่นคู่กับพอสแต่เราปฏิเสธที่จะเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริง ๆ เรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้มินไม่ได้เป็นคนปฏิเสธนะคะ จริง ๆ แล้วเอ่อต้องบอกว่าคิวละครเรื่องบ้านทรายทองแล้วก็คุณชายไก่โต้งเนี่ยเป็นคิวเดียวกันก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็คนที่ตัดสินใจในการทำงานทั้งหมดก็คือช่องช่องเจ็ดซึ่งตัวมินเองก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเรียกร้องใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรากับ
ไม่ได้เกี่ยวใช่จริงๆเพราะว่าผู้ใหญ่เป็นคนเลือกให้
เราได้คุยกับพอไหมคะเรื่อง
ไม่ได้คุยเลยใช่เพราะว่าจริงๆมินว่าทุกทุกฝ่ายก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าเอ่อทางช่องซึ่งมีอำนาจตัดสินใจที่สุดเป็นคนตัดสินใจแล้วก็ ก็ตามนั้นค่ะ
แล้วเพราะคนแบบแฟนคลับจะเข้าใจผิดไหมอะไรเงี้ย
ไม่เพราะจริงๆเราก็เราก็ออกมาอธิบายชัดเจนแล้วว่าว่ามินยินดีร่วมงานกับทุกคนนะคะ
กับพอมีโอกาสได้คุยไหมคะแบบไม่ได้ร่วมงานกัน
ไม่ไม่มีโอกาสเลย เพราะว่าจริง ๆ ก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอกัน
เรามันเป็นเรื่องมีปัญหา เหมือนกับว่าไม่
ไม่อยากร่วมงานกับพอสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีปัญหาเพราะว่าก็ยังมีงานที่ที่ยังต้องร่วมงานกันอยู่ค่ะ
ยืนยันกับพอสก็ยังสนิทกันเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรค่ะ